มาจากอังกฤษ
สวัสดีครับทุกคน ได้ โพสทุกคน
เขาส่งมาจากอังกฤษทุกคนชื่ออะไรนะ
อังกฤษทุกคน
คิดว่าชื่อ Karen
คิดว่า ครับ
Karen
ถ้าอ่านถูกทุกคน
ถ้าอ่านถูกแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เออ นั่นแหละ
จะเปิดบ่
เปิด
เปิดโอ้ย nu råkade jag riva allt.
เปิด
Jag kan telefon göra. Vi ska inte lyfta.
ดูกล่องมันโดนแกะ เพราะเขาต้องดูข้างในศุลกากรต้องดูข้างในว่ามันคืออะไร
No.
เปิดดีๆก่อน เออ
Vi tar bort plasten först, så lyfter vi.
โอเค
เปิดสิ
Lyfter bort på 1, 2, 3.
จริงๆแต่เพิ่งได้รับเอกสารวันนี้เองทุกคนตอนบ่ายๆอ่ะตอนบ่ายสองน่าจะบ่ายสองอ่ะเอกสารให้ไปรับ พัสดุอ่ะ เพิ่งได้รับเอกสาร เพราะที่นี่น่ะถ้าส่งของมาให้
Fixa
ถ้าเป็นกล่องประมาณเนี้ยเขาจะส่งเอกสารมาเพื่อจะให้เราไปรับไงทุกคนถ้าไม่มีแบบว่า
Nu tar vi namnet.
รหัสเช็ค
Nu tar vi namnet också.
อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็
Ja, vi gör det på så.
เออเปิด
อันนี้ดีกว่า
เปิด
Lyft upp den.
ใช่ไหมเดี๋ยว
<laughs> เป็นอะไร
อ๋อลืมเปิดขอบคุณครับ
<laughs> ลืมขอบคุณครับ
ขอบคุณอีหลีเด้อ
ขอบคุณนิลีแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ
ช้างช้าง
กระเป๋าช้าง
Lommebok. กระเป๋าช้างทุกคน
<laughs> กระเป๋าช้าง
โอ้
โอ้โห
Oh my god så häftigt.
สงสัยให้แม่เนอะมั้งอันนั้นน่ะ เออ
อะไรอีกโอ้มีเยอะมาก
ใส่อะไรตรงนี้
อะไรล่ะ
โอ้ försynt. Sluta.
ไหนเอากระเป๋าให้ทุกคนดูก่อนโอ้น่ารักเนาะเสร็จอเล็กเลยแหละทุกคนแบกไปโรงเรียน
นี่กระเป๋าช้างสลับมา
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวผมบอกมานะ จะ
<laughs> เสร็จอเล็กแน่เลย
โอ้นี่อะไร
ไม่รู้ครับ
Jag tror det är duk ma.
เรียนดึก
โอ้
โอ้ว้าว้
โอ เป็นผ้านี่เลยป่ะ
ว้าว
ผ้าครับ
Jag vet inte.
ผ้าสวยเนาะ
ได้เหรอ
โอ้สวยจังไง
โอ้ว้าว
ว้าว สวยมากแสดงทุกคน
เออ อาจจะเป็นผ้าพันคอหรือเปล่า
อ๋อฉันแชทมาแล้ว
เป็นผ้าพันคอ
โอ้สวยมาก
สวยเนาะสวยเนาะสีสวยด้วยแม่ชอบแบบสีอย่างนี้แหละ
ครับสีเข้มๆทุกคน
สีเข้มๆทุกคน <laughs> เออสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นผงชายเขียว
ได้ ผงอะไรเลย ผงชาเขียวจริงเหรอโอ
โอ้ทำ jättekul ma.
้ เออ
โอ้น่ารักดี โอ้นุ่มนิ่มมาแม่ใช่ไหม
โอ้
อันนี้เป็นแมวทุกคน
แมว
ได้ทุกคนดูเป็น
โอเค
อ่ะมีอะไรอีก
แมวครับ
ซื้อของได้น่ารักเนาะ
ครับ
มาจากญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นโอเคnästa.
โอเค vi ska inte kolla på dem.
Okej, vi kollar inte.
Nej men du får öppna den när du kollar på den.
Ja, แมวอีกแล้ว
แมวมีแต่แมวครับ
โอ้ไอ้นี่ ไอ้พวงกุญแจ
อืมใช่
น่ารักเนาะ โอ้แม่จะใส่พวงกุญแจแม่
Jag tar nästa. Okej.
ไม่รู้ให้แม่หรือเปล่าหรือว่าให้สองหนุ่มไม่รู้แล้วแม่จะใส่พวงกุญแจแม่แม่เอาได้อ่ะ
ไม่เอาได้
Ja, du tar den.
โอ้ยน่ารักอ่ะ
Har jag.
ดู
Mm.
Kör, ta.
น่ารัก
Nej.
ยาหอมยาดมยาเขียว
Åh, jag luktar på.
จะลุกนะ
Som man luktar på mig. Nej. Man har ju något i pannan.
ชอบจังอันเนี้ย
Men alltså det räcker.
Du har det?
ชอบอะอันเนี้ยเป็นชุดน่ารักดี
Ja, ja, man får händerna.
จะดมใช่ไหม
De.
เออจะดม
Oh.
หอมไหม
อ๋ออืม
โอ้
เนี่ยจะใช่ครับ
โห
โอ้
รู้แล้ว
ยาดมผสมสมุนไพร
แล้ว
โอ้หอมมาก โอ้พกใส่กระเป๋าเลยเนี่ยแม่นี่ชอบมากเลยชอบมากเลยนี่นี่ ซื้อมาเยอะแล้วก็ดมวิงเวียนมึนตึบหัวนี่ใช้ดีมากเลยทุกคนอ่ะปิด
Jag tar ut dem.
เสร็จแม่ <laughs> เสร็จแม่แก
สบู่แล้ว
นะสบู่ก้อนครับ
อ๋อสบู่ก่อน
Aha.
ใช่หรือเปล่า
ครับคิดว่า rice milk soap นี่เป็นข้าวนมสบู่
เอามา ข้าวนมสบู่โอ้
หอมจริง
เออเออเออ
มีสอง
ขอบคุณลี
เดี๋ยวลองอ่านก่อนเดี๋ยวลองอ่านว่าไอ้นี่ก่อนโอ้สบู่นี่ได้สบู่ก้อน
Jag tar nästa.
อะไรอีก เฮ้ย
อ๋อใกล้
อะไรอะ
Jaha,
<laughs> คิดว่ามันเป็นฟัน
แล้วเอาแขวนอะไร นี่นี่นี่เขามีแขวนนี่ด้วยเออ
Jaha, jag tror det var
โอ้
แขวนในกระเป๋าไง
What is that?
น่ารักทุกคน
แขวนในกระเป๋าเสร็จแม่แหละอเล็ก สีแบบนี้สวยเนาะน่ารักเนาะ
น่ารักมากครับ
เออเนี่ย
Du har inget i tänderna.
Jag vill bara se.
สีแบบน่ารักเนาะอันนี้ว่าแขวนกระเป๋า
ครับ
แขวนเป็นไอ้นี่ได้ไหม
ครับอันนี้มา
อุ้ยน่ารักอ่ะ
Det är två grejer kvar.
ฮะอันนี้มีคอด้วยอาจจะใส่คอด้วย
อ่า
Okej, det är två grejer kvar. Det är en rektangel och en cirkel.
โอเคดูดูทันสุดท้าย
Du tar den här.
โอเค jag fick mamma
อะไรอะ อะไรอะ
หนึ่งสอง โอ้มีอะไรตรงนี้ทุกคน
มีอะไรอะ
โอ้
โอ้ย อันนี้เป็นพระเหรอ
โอ้ขอบคุณครับทุกคนอันนี้จะไว้บนพระ
เอามันคืออะไรอะ
ดู
เป็นพระพระพระ
คนจะไหว้พระทุกคน
ผมจะไหว้พระ เป็นพระใช่ไหมแม่ แม่จะอ่านข้างหลังเนี่ยเป็นพระแน่
ไม่มีที่อ่านนะอ่ะครับมีที่อ่าน
อ่านข้างหลัง ไม่ได้ใส่แว่นตามองไม่เห็น
โอ้ย
โอ้ยเออใช่
โดเรมอนอันนี้โดเรมอนบ่ไหม
อันไหนอะ
โดเรมอน
โดเรมอนเหรอ
Nej.
เอ้ยไอ้กันฟรโดเรมอน
Nej.
โนบิตะ
อ่ะโอเค
ใช่ฟาโดเรมอนนั่นแหละใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
Eller han? Nej. Har ikke han briller?
อ่ะใช่
<laughs> อาศัยนี่ให้แม่หน่อย ใช่หรือเปล่า
Nej, jag tror inte det. Men den var söt.
อันนี้น่ารักอะ
Mm.
เป็นพวงกุญแจเหมือนกันเนี่ยนี่ โอ้ได้พวงกุญแจเยอะละเล็ก
ผมครับ แล้วก็มีอันนี้ทุกคน
มีอะไรเอ่ยโอ้ทำไมให้เยอะจังเลยเอามาเยอะจังเลย
Oh, just det.
ครับ
<laughs> ของน่ารักน่ารักนี่ ถ้าจำไม่ผิดว่าน้องไอ้น้องไปญี่ปุ่นเหรอหรือยังไงนี่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละลืม ขออภัยขออภัย
นี่
โอ้
โอ้
Och vi får alla mamma.
นี่
มันจะเป็นรูปอัล ลัมมา
Jag vet alla.
เหรอ
โอเค
รูปที่เขาวาดเองนะ
อืม
เห็นน้องว่าอย่างนั้นรูปที่วาดเองอะ
Oh my god.
ไหนน่ารักอะเดี๋ยวให้ดูหน่อยดิให้ทุกคนดูอยากดู
Och de här är jättemycket.
Så. นี่เป็นแน่
โอ้น่ารักอะแม่จำรูปนี้ได้ที่แม่ มี
Vänta, vänta, vänta. Det kommer ny bild mamma. Pa!
เออคืออยู่ได้ล่ะ คืออยู่ได้ล่ะ
Tröjan fick jag med också.
เออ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 พ่อคืออยู่ได้ล่ะ
Okej, vänta. Vi gör så här. Så här gör vi.
Jag är med.
Okej.
Wow.
Nu vi ska snurra, okej?
ของใครอีกอะ
Ja, det är tre stycken.
Nu ska vi se, Malla.
Okej, vi kör så här.
อะไร
Ja!
แม่จำภาพนี้ ได้
Ja, mamma vill läsa ut.
แม่จำภาพนี้ได้ที่อเล็กอ่านหนังสือแล้วไอ้ตรงนั้นน่ะแล้วแม่ถ่ายมันหนาวมากตอนนั้นน่ะอุ้ยสวยอะ
Wow.
สวยมากครับ
Wow.
ทำไมวาดเก่งจังเลยอะ
เก่งมาก
Okej, nästa.
โอ้ถูกใจอเล็กนะเนี่ยเพราะว่าอเล็กชอบวาดรูปอะ
โอ้เหนื่อยเลยน้อง
Ja.
โอ้จำได้ตอนนั้นอะอเล็กผมยาวอ เล็ก
Och det är den du har bilder med när jag ringer mamma.
ใช่ โอ้สวยเนาะทำไมเขาวาดเก่งจังเขาวาดเก่งเนาะ
สวยมากทุกคน สวยมาก
โอ้
โอ้
โอ้ย älskar den!
โอ้จำได้ที่ไปนั่งตรงนั้นน่ะ
จำได้
ที่แมทธิวไปนั่งตรงนั้นน่ะ
Det var jättekul mamma.
สวยเนาะเดี๋ยวเอาไปใส่กรอบ
Ja.
อุ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะสวยมากอ่ะ
Men vill du två?
ทุกคนคือเขาวาดรูปเก่งมากอ่ะคือ
เก่งมาก
อุ้ยชอบอ่ะ
ชอบ
ชอบทุกรูปเลยอ่ะเหมือนการ์ตูนดีอ่ะดูแมทธิวดิ <laughs> จำภาพนี้ได้ตั้งนานอ่ะ
จำได้
โอ้มาแต่หัวเลยพอ อ้าทำไมเราน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
<laughs> อะไรได้สองดูดิ
ทุกคน ถ้าผมโทรหาแม่รูปอันนี้มันจะขึ้น
เออใช่ใช่
รูปอันนี้พอดี
เออเออเอออุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ให้แม่ครับ
thank you
I look young.
โอ้ขอบคุณครับ
น่ารักอ่ะไม่รู้อ่ะแม่ชอบของแม่ ดู
Ja.
โอ้ยทุกคนเดี๋ยว คือของแบบเป็นผ้าไอ้เนี่ยเหมือนผ้าไหมเนาะ อันนี้เหมือนผ้าไหมเนาะ ดู สวยอ่ะดูเป่าตังโอใช้ได้เลยเนี่ย
แม่ยังมีอันนี้ด้วย
อันไหนอะอะไร
ยังไม่เสร็จ
อะไรอะ
มีอันนี้ด้วย
โอ้
นี่
อูนี่สบู่ลม
เอาให้เยอะมาก
เดี๋ยวแม่อยากจะบอกว่าถ้าอันนี้ให้
โอ้ทุกคนอันนี้ อ๋ออันนี้ถ้าอ่าน
อ่านหนังสือ
หนังสือก็ใส่
อ๋อ
คิดว่ามันเป็น โอ้ขอบคุณครับ
เออขั้นไอตัวขั้นหนังสืออะ
โอ้อันนี้ก็มีทุกคนมีลาย
โอ้
ขอบคุณครับ
เอออ่านข้างหลังเดี๋ยวแม่จะอ่านเอามาดูไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่าน
โอ้
โอ้ต้องใส่แว่นตา
โอ้ Får lägga böcker.
อืม
แม่ช่วยมากอันนี้ก็ใส่หนังสือมา
ใส่หนังสือด้วยเหรอ
เยอะ
อ๋อเออเออ
เดี๋ยวว้าว
สวย
ไม่ค่อยวาดรูปเก่งอะ
Oh my god
ทำไมเขาวาดรูปเก่งอะ
แม่อันนี้ก็วาดรูป
เหรอ
แล้วก็
นี่มีจดหมายน้อย จดหมายน้อย
Wow, den var fin.
อันนั้นก็วาดเหรอ
Nej, อันนี้ไม่วาดครับอันนี้เป็นรูปครับ
นี่วาดรูปนี่วาดรูปไหม
โอ้สวยจังอะ
สวยมาก
นี่เป็นรูปครับ
โอ้ฝีมือเขาโอเคเลย ฝีมือเขาสวยเลยอะ
สวยมากjag lägger den här först.
Den här kan vara lite.
อ๋อmen jag tror hon tegnar alla hemma. แม่เพิ่งคิดว่าวาดรูปหมด
เออเขาเออ
สวยมาก
มันคงวาดเองเนาะ
Ja, känns
ลงอันนี้ไทยอ่ะskriv kort mamma.
อืมอืมอืม
ว้าว
โอ้ขอบคุณมากเลยอ่ะโอ้สวยมาก
ขอบคุณมาก
คือน่าเขาน่าจะวาดเองเนาะ
Ja, jag tror det mamma.
เขาน่าจะอันเนี้ยคือเขาน่าจะวาดเองอะแม่ว่านะ ไม่รู้นะถ้าไอ้นี่ได้รับของแล้ว แล้วก็ไอ้ส่งข้อความมาบอกหน่อยว่าวาดเองหรือเปล่าอันนี้หลายอันเลยแบบนี้วาดเองหรือเปล่าไม่รู้น่ารักอ่ะ
Alexander.
เออน่ารักอ่ะ เออ
ครับ
เออ
Kan du kolla med Ollen och see how young I am?
โอ้โห Se på grå hår først.
Matthew.
Det kanske är färgat förlåt.
ไหน
Vad står det på?
อันนี้ทำไมคูลจังอ่ะ
มันคุยดีทุกคน
อันนี้น่ารักอ่ะอเล็กคือเนาะ วาดอเล็กคือเนาะ
Vart är ditt namn?
ดูรูปแมทธิวนะทุกคน
Den låg här.
ทำไมวาดเก่งจังอ่ะ
เก่งมาก
โอ้ยทุกคน ขอบคุณมากจริงๆเลยคือ รูปน่ารักมากอ่ะเราชอบมากเลยแล้วก็ชอบดูกระเป๋าน่ารักดี
น่ารักดี
อันนี้คือเสร็จอะหยองอ่ะ
อืมใช่ครับ
เพราะว่าอย่างนี้แมทธิวเขาไ
ไม่ใช่ครับ
ม่ใช้อยู่แล้ว
มันสวยมากครับ
Det här var också fin mamma.
อเล็กก็ชอบ
Det här var fin.
Helt totalt. Det här är din nya plånbok.
Ah, min lilla. Nej, den mammas.
ก็ใช้แบบนี้ไปดิ
Eller den här då?
เออ
Ja, den där kan jag Jag tar den här.
เออเออ ใช่
Det kan med till.
เออ
มันเหมือนหัวแมทธิว
มันเหมือนหัวแมทธิว
โอ้ทุกคน
เออ
ขอบคุณครับ
โอ้ยดีใจลายเนาะ
ดีใจมาก
ดีใจมากเลยได้แบบของตะมุตะมิดีอ่ะมันตะมุตะมิอ่ะทุกคนนั่นแหละก็ขอบคุณจากใจนะจ๊ะเป็น
ครับ
Oh my god.
<laughs> เออ ไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้น้องเขาชื่ออะไรอ่ะแต่ว่าจดหมายน้อยนี่น่าจะมีแต่ว่าไม่ได้อ่านให้ทุกคนอ่ะ
คิดว่าชุดนั้น
ชื่อแคเรนครับมันเขียน
อ่า
เหมือนครับ
ครับอันนี้ก็เขียน Karen
ชื่อแคเรนครับ
แคเรนอ๋อ
โอ้
Ja,
แคเรนเขาเป็นคนวาด เนาะ
Alltså den här var så fin.
เออ
Nu ser jag hur fin mamma.
อยากจะบอกว่าถูกใจมากของน่ารักมากเลยของแบบตะมุตะมิมากอ่ะ ผ้านี่สวยมากแล้วนุ่มด้วยอ่ะ
สวยมาก
เนี่ย ผ้านี่สวยใช้ได้ แล้วอันนี้ก็น่ารักอ่ะเนี่ย
อืม
นี่ก็น่ารักอันนี้เป็นผงชาเขียวใช่ไหมอ่ะ เราต้องดูตรงนี้ใช่มันเป็นน่าจะเป็นชา
Vad är det för? Ja, det är
เขียว
Nej, jag tror det är
แล้วก็ นี่พวงกุญแจ
Sorry, no.
เดี๋ยวจะใช้ เลย
No bara.
นี่ น่ารักมากแล้วอันนี้ได้พระมาองค์นึงนี่
Finns det rival?
Ska det vara?
<laughs> นั่นแหละทุกคน
Den är fin.
โอ้ทุกคนดูน่ารักบอแม่ <laughs> แม่น่ารักขนาดเลย <laughs> เอาแม่ติ้วน่ารักต้อง <laughs> น่ารักหมดอ่ะ โอเคขอบคุณจากใจเนาะจากกะบ่หูสิเว้าคำใดแต่กะดีใจดีใจได้รับของเราเด้อเพราะว่าเห็นน้องเพิ่นอันเขียนคอมเมนต์มา เขียนคอมเมนต์ว่าอันของมาถึง4มื้อแล้วของมาถึง4วันแต่ว่าเรายังไม่ได้รับเอกสารให้ไปรับของไงทุกคนก็เลย เราไม่รู้ว่าของมันถึงหรือเปล่าหรือยังไงเนาะก็มาถึงแล้วเนาะก็รับมาแล้วเนาะถูกใจมากของตะมุตะมิน่ารักเหมือนคนส่งเลยขอบคุณครับก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณจากใจจ้า